สวัสดีครับอยู่กับเพจผ่าครับในช่วงคิดจะซิ่งครับนี่นี่วันนี้เราอยู่ไปไหนแล้ว
มึงที่กูว่า
acting ดีวันนี้เราอยู่กันที่เมืองทองธานีอยู่กับรถยุโรป เก้าสิบ เว้ยวันนี้จะพาไปดูว่าคันไหนสวยคันไหนดีบ้าง สนใจไหมไปดูเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นสาวๆตรงบูธ very good well เลยแบงค์
สวัสดีครับ
แบงค์สวัสดีพี่
สวัสดีสวัสดีครับ
พี่แบงค์เปิดบูธอยู่เลยผมเห็นใน Facebook อยู่
เปิดบูธอยู่ครับ
ใช่ไหมพี่
อยู่ข้างในหน้าห้องน้ำเสาสามหก
สาวสามสิบสอง
โอ้โห
ไม่ได้เปิดบูธ
นี่ดูจริงไหมเนี่ย
ดูจริงดูจริงแบบแบบ
ถ้าพี่เปิดบูธอันนี้คู่แข่งเลยอันนี้เปิดวัตสันฮะผมเล่นกับกูดิ
มันก็อย่างเงี้ยแหละพี่มันก็อย่างเงี้ยแหละพี่
อ๋อพี่มีกี่บ้างอะ
มีมีมีอันนี้เป็นเป็นเพื่อนพี่เก๋ แกเล่าให้ฟังสมัยอันอันนี้อันนี้ความลับนะสมัยสมัยทำงานด้วยกันแกบอกอุ้ยแบงค์แม่งเอาเด็กฝึกงานยัดเลยจริง
เออ
ไม่ไม่มีครับพี่ เฮียหลายคนด้วยแสบเห็นใส่บ้านนี่แม่งแสบ
มาปิดคลิปปิดคลิป
ชื่อชื่ออะไรครับพี่
ชื่อสวงค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อสวง
เจ็บเข้าสู่ในหัวใจดังเปาะโอ้ย
ไม่จะ
มีแฟนนะพี่
ยังไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย my friend
ใจเย็นใจเย็นวันนี้จะมีแจกล้อ
เขาแจกล้อด้วย
หนึ่งชุดโรดิฟอร์ม
แพงไหม
ก็เกือบแสนนะ อุ้ยเวอร์ไหมเวอร์เวอร์มาก
ฝากไอจีหน่อยพี่
S U A N G underscore G ค่ะ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูรถกันว่าคันไหนสวยๆแม่งสวยเต็มเลยตี้เอาไหม
ไป
ไป ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
อยู่กับเจ้าของเพจบ้ารถเก่า
ครับผม
นี่ไปติดตามกันได้วันนี้เป็นกูรูเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตครับ
อ่าพี่น็อตนะอันนี้เราอยู่กัน
ครับ
บี เอ็ม
E สามหก
อี สามหก เขาวางเครื่องเกียร์อย่างเงี้ยพี่มันผิดปกติป่ะหรือหรือได้หมด
ไม่ปกติแล้วนะคือยุคนั้นยุคเก่า มันจะมีช่วงแบบยุคน้ำมันแพง
อ่า
เขาจะไปเจกัน
อ่า อันนี้ อี สามหก
หกอะไร
หกก็ดีก็อีเอ
เออ
อี สามหกอ่ะ
หรอมันต้องมีท่านี้ด้วยฮะโอเคโอเค
ต้องมีต้องมี ช็อตหน่อยเครื่อง สามพัน
สอง เจ
สองเจ
สามพันคือสอง เจ ถ้าหนึ่ง เจ คือสองพันห้าเดิมๆมันจะเป็นเทอร์โบคู่นะ แต่นี้เขาขึ้นเทอร์โบเดี่ยวแล้ว และเนี่ยคือเรียกเขาเรียกโครงหน้านี่โครงหลัง
โครงหน้าโครงหลัง
อ่าใหญ่มากอันนี้คือใหญ่มากแล้วสำหรับเรา แต่สำหรับคนอื่นคือก็ก็ทั่วไป
อ๋อเหรอ
แต่ถ้ากูเนี่ยคือแรงชิบหายแน่นอนคันนี้
ก็ทั่วไป อันนี้นะ
เออ
อ๋อเครื่องนี้ตอนนี้ราคากี่บาทแล้ว
ถ้าเครื่องเปล่าๆอ่ะแสนกว่าบาท
เครื่องมาเปล่าแสนกว่าอ่า
ถ้าเกียร์ถ้าเป็นหกเกียร์ลูกละสองแสน
เอางี้เอางี้นะเครื่องอ่ะตีไปประมาณแสนห้า
งงปะ เออ
เกียร์อีก
สองแสน
สองแสนก็คือคุณได้เครื่องกับเกียร์ประมาณสี่แสนกว่า
อืมถ้าซื้อแบบสภาพดีๆเซียงกงมาเลยนะตอนเนี้ยราคาไปกันอย่างนั้นแล้ว
สี่แสนกว่า
เออ
แล้วรถแล้วรถอย่างเงี้ย อี สามหก ตอนนี้คันเท่าไหร่
ถ้า body เดิมๆห้าหกหมื่นครับ
เฮียรถห้าหมื่นเครื่องสามสี่แสน
คนแถวคนแถวเนี้ยเขาไม่มีใครเขาคิดค่ารถกันแล้ว
อ๋อนี่นี่มาเทียบกันมาเทียบกันอันนี้คือ
หนึ่ง เจ
หนึ่ง เจ กับอันนู้น
สองเจ
สองเจ
หนึ่งเจก็แพงแล้ว
อ่า หนึ่งเจก็แพงแล้วเหรอ
เออ
เท่าไหร่อ่ะหนึ่งเจก็
ถ้าเครื่องแบบถอดในไทยนะเอาแบบที่เคยวางในไทยแล้วอ่ะ
อ่า
ก็ห้าหมื่น
คืออ่าน้องๆอยากอ่ะสมมุติแบบอยากได้แบบ อี สามหก วาง หนึ่ง เจ ต้องมีงบเท่าไหร่
มึงซื้อรถทั้งคันง่ายกว่าซื้อรถที่เขาวางเครื่องมาแล้ว
อ๋อเหรอแต่แต่ไม่ชอบมาชอบแบบการรักสนุกอะการแบบประกอบค่อยๆต่อค่อยๆติดเงี้ย
เออ ก็ รวมตังรวมทำทุกอย่างก็แสนหนึ่งมีอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะมาถามกูรูเรื่องโช้คลมนะเว้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกรซนะคะ
พี่เกรซ พี่เกรซรู้จักโช้คลมใช่ไหมกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงเออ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 
ค่ะ
สุดยอดครับอย่าลืม <laughs> ซื้อโช้คลมมาใช้กันนะฮะสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับพี่โอ๊ตครับเจ้าของงานครับแล้วก็เป็นเจ้าของอะไรพี่ช่อง
สวัสดีครับ Infinite Media ครับ
นี่ทำไมพี่โอ๊ตถึงจัดงานนี้พี่
จริงๆงานมันมีสองวันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเมื่อวานมีงานไปแล้ววันหนึ่ง
อ่าเมื่อวานผมไม่ได้มา
มันมีงานชื่อ Good Old Day ก็เป็นอีเวนต์เหมือนรวมรวมรถซิ่งยุคสมัยเก่าแล้วกัน พอมางานวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพวกแบบว่า Euro Meet ครับ อะไรก็ได้ขอให้เป็นรถพวกยูโรเก่าใหม่ได้หมด
ได้หมดเลยอ่ะมีสักคันไหมพี่แบบสวยๆเจ๋งๆเลยเอาแบบว่าเป็นแนวทางการแต่งรถเว้ยอันเนี้ยเรามาให้ความรู้เรื่องความสนุกด้วยอ่า
ครับ มีมีครับมีครับ อ่ามีมีคันนี้สวย
ช่วงนี้แนวนี้กำลังมาเขาเรียกว่าแนวอะไรพี่ช่วงนี้
นะบอกว่า Euro Stance ครับ
สเต็ปมันคือต้องมีอะไรบ้างอะเตี้ย
ก็คือจริงๆ หลักๆ ก็คือมีล้อช่วงล่างจะเป็น coilover คือโช้คสปริงทั่วไป หรือจะเป็นช่วงล่างแบบถุงลมก็ได้แต่ขอให้
อ่า
fitment มันเป๊ะ ก็คือว่าเตี้ยแบบว่าล้อกับซุ้มอะอยู่ห่างกันนิดเดียว
เป๊ะ นิดนึงนิ้วสองนิ้ว
ใช่แต่รถพวกนี้เขาจะเลือกออฟเซ็ตล้อที่พอดีกับรถก็คือวิ่งมันจะไม่จ้ำอย่างคันนี้จริงๆ ก็คือสวยมากไม่มีอะไรเลย ก็จริงๆ ตัวรถก็หายากเป็น บี เอ็ม แบบว่า อี สี่สิบหก รุ่นแวนซึ่งบ้านเรามีน้อยตัวแวนเนี่ยมันหายาก
อ่า
คันนี้มันได้เท่ที่ตัว body แวน
อย่างเงี้ยกี่บาทพี่ตอนเนี้ย
หมายถึงตัวราคารถเหรอครับ
ตัวราคารถอย่างเดียวพี่
ตอนนี้มีล้านกลางรุ่นนี้
แต่มันหลายปีแล้วนะ
ใช่เพราะว่ามันหายากแล้วคนกลับมาเล่น
ก็คือล้านหกล้านหกพอได้ไหมพี่ล้านหก
ล้อ ล้านหกน่าจะได้ล้านหกก็จะได้ครับนี่ไม่ทำอะไรเขาขัดสีอย่างเดียวสีเดิม
ก็คือจบเลย
สีเดิมไม่มี part ไม่มีอะไรเลยไม่ใส่เลยเลย คือถ้าเป็นรถไอ้พวกญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นแนวทางแต่ละอันอีกอ่าใส่โป่งมา
อ่า
part ตรงสำนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่หวือหวาแยกเยอะ
ใช่หวือหวาไอ้พวกยุโรปก็มีใส่ของอย่างอย่าง บี เอ็ม เนี่ยต้องบอกไว้ว่าย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยทุกคนพยายามมาแต่งเป็นรถ M หมด
อ่า
รถ M คืออะไรรถ M คือเป็นเหมือนสำนักแต่งของ บี เอ็ม ที่มาจากโรงงานอ่าอย่างนี้
บีเอ็ม ก็เหมือนเบนซ์เนี่ยมี เอ็ม จีเป็น
เอ เอ็ม จีจะมีพวกแบบบาร์บัสอย่างนี้
ไงพี่โอ๊ตฝากหน่อยพี่พี่โอ๊ตทำอะไรอยู่สามารถติดตามพี่โอ๊ตได้ช่องทางไหนบ้างฝากเลยครับพี่
ครับก็ฝากติดตามผมได้ที่ทางช่อง YouTube นะครับ Infinite Media ครับ
ครับ
แล้วก็มีอู่ชื่อ Infinite Motorsport เราเป็นตัวแทนของ part บอกว่า Liberty Walk ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อู่อยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
ใครสนใจอยากจะแต่งอะไรก็แวะเวียนมาเที่ยวชมได้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ถามว่าแพงไหมกูบอกเลยนะ
แพงครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่โอ๊ตขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะช่องเพจผ่ามในช่วงคิดจะซิ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะไปเจอซิ่งคันไหนสวยแบบไหนติดตามกันด้วยขอบคุณครับ